สวัสดีครับวันนี้ฝนตกนะครับ พอห้าโมงเย็นฝนก็ตกนะครับกทมก็เลย รถติดนะครับ เนี่ยครับ ตรงแถวเลียบด่วนครับติด เนี่ยครับ ฝั่งโน้นก็ติดนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศฝนตกนะครับกทมเมื่อฝนตกก็ ถ้าไม่มีรถก็เดินทางลำบากหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ดูสภาพรถติดตั้งสองทางฝั่งของทางด่วนนะครับนี่คือใต้ทางด่วนนะครับฉลองรัชนะครับ เนี่ยครับ ยาวไปเลยครับ ใต้ทางด่วนครับ เราขึ้นสะพานลอยไปอีกฝั่งนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ ฝนตกรถติดนะครับ เลียบด่วนนะครับ ตรงไปข้างหน้าก็เป็นถนนลาดพร้าวนะครับ ดูครับ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาหาให้อกดาดาอกดาอก สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า